ข้าวเหนียวก็นึ่งมาใหม่ๆเต็มติ๊บเลยพี่น้องเอ้ยพวก มามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ซิมต้มเนื้อก่อนดู อืมต้มเนื้อก็แซ่บใช้ได้ สบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคนวันนี้ก็มาพ้อกันกับช่องบัวเพียร Channel มื้อนี้ได้ซุปหน่อไม้พี่น้องซุปหน่อไม้กับไอ้ต้มเนื้อ บ่มีผักเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโหลดโหลดเลยลืมซื้อผักพี่น้องเอ้ยซุปหน่อไม้เขาก็บ่ให้ผักปกติมาเขาซื้อซุปหน่อไม้เขาสิมีผักให้หมดแต่ว่าร้านนี้บ่มี ก็เลยบ่ได้ซื้อผัก โดดโหลดมีแต่กับโดดโหลดวันนี้ต้มเนื้อโอ้ยน้ำจนเต็มถ้วยเลยพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องมากินข้าวนำกันยามมื้อแลงบ่บ่หลายใหญ่ห่างจวดโดดพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวก็นึ่งมาใหม่ๆเต็มติ๊บเลยพี่น้องเอ้ยพวก มามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ซิมต้มเนื้อก่อนดู อืมต้มเนื้อก็แซ่บใช้ได้มึงซุปหน่อไม้ ซิมซุปหน่อไม้ก่อนดู อ๋อพี่น้องคำบักใหญ่ๆ อืม จุดหน่อไม้ก็แซ่บ สุดยอดพี่น้อง อืม สดคักๆมึง น้ำกับอุ้ยน้ำสนับสนี ใส่น้ำลายอย่างนี้ต้มเนื้ออะไร โอเคอยู่พี่น้องเลย ซุปหน่อไม้แซ่บ คำใหญ่ๆฝากพี่ตอนน้องคือเรา อืม ให้น้ำลายกับสดได้หลาย อืม แซ่บ อืม แซ่บ กินยำไรก็แซ่บยำนั่นชุบหน่อไม้ ลุย อืมเดี๋ยว ลุย อืมแซ่บ เป็นเนื้อติดมัน เสียดายที่ผมมีผักพี่น้องเลย กินไปบนไป อย่าว่ากันเด้อ กินข้าวบ่มีผักมันน่ะบ่เข้ากันดีๆว่ะ
แสดงตอนถึง
บ่ทันได้ลง
คือบ่เห็นคือหลอกประตู
ลง
เอิ้นขอลง แกเราสิ แล้วก็แม่
อืมเลย แซ่บ
ลงตรงไป อ้าลืมซื้อสีเหลือง เป็นน้ำมัน น้ำมัน
เรียบร้อยพี่น้องเลยโอ้แซ่บคักเลยดีว่ะ ต้มเนื้อกับซุปหน่อไม้ สุดยอดแบบสีเลยจ้ะ อ่า <coughs> บ่เบิดพี่น้องเอ้ย กินซุปหน่อไม้ก็ยังเหลืออยู่หน่อยนึงต้มเนื้อก็ยังเหลืออยู่หน่อยนึง อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะก็ฝากพี่น้องจักหน่อยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นำแม่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี